สรรหาไม่ดู nai phon สวัสดีครับคลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับเขื่อน แต่เป็นเขื่อนที่สปป.ลาวนะครับ ก่อนที่จะฟังรายละเอียดคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ สรรหาไม่ดู nai phon ด้วยนะครับ เขื่อนหลวงพระบางเสร็จตามกำหนด คาดปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เริ่มจ่ายไฟฟ้า รัฐมนตรีว่าการคลังลาว ติดตามความคืบหน้าเขื่อนไฟฟ้า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ กั้นแม่น้ำโขงที่หลวงพระบาง คาดสร้างเสร็จเริ่มจ่ายไฟได้ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กำชับการก่อสร้างต้องไม่กระทบพื้นที่มรดกโลก การสัญจรทางเรือ การดำรงชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะการผลิตไข่แผ่น คนลาวเขาเรียกไข่ ไข่แผ่นก็คือ สาหร่ายนะครับ สาหร่ายน้ำจืดนะครับ ก็เคยกินนะที่หลวงพระบางก็อร่อยดีครับ สินค้าประจำท้องถิ่นนะครับถ้าท่านไปหลวงพระบางนะ นะครับ มีขายครับ อร่อยดี นะครับ ลองไปชิมดูนะครับถ้าท่านไปเที่ยวนะ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจทางการกระทรวงการเงินสปป.ลาว รายงานข่าวการนำคณะเดินทางไปดูความคืบหน้าการก่อสร้างเขื่อน ผลิตไฟฟ้าแม่น้ำโขง หลวงพระบางเขื่อนหลวงพระบาง ของนายสันติภาพพรหมวิหาร รัฐมนตรีกระทรวงการเงินซึ่งเป็นการติดตามการปฏิบัติตามแผนงบประมาณแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในรายงานข่าวระบุว่าการสร้างเขื่อนแห่งนี้เดินหน้าไปตามแผน คาดว่าจะสร้างเสร็จเริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เขื่อนผลิตไฟฟ้าแม่น้ำโขง หลวงพระบาง สร้างกั้นแม่น้ำโขง ช่วงระหว่างเมืองปากอู กับเมืองจอมเพชร แขวงหลวงพระบาง นายสันติภาพได้นำคณะเดินทางไปดูงานเขื่อนแห่งนี้ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และได้พบกับตัวแทนบริษัทผู้พัฒนาโครงการ เพื่อกำชับให้การก่อสร้างต้องไม่ส่งผลกระทบ ต่อพื้นที่มรดกโลกหลวงพระบาง ตลอดจนชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะการสัญจรของเรือ และการผลิตไข่แผ่น หรือสาหร่ายน้ำจืดที่เป็นสินค้าหลักของชาวหลวงพระบาง เขื่อนผลิตไฟฟ้าแม่น้ำโขงหลวงพระบาง เป็นเขื่อนชนิดที่ไม่มีอ่างเก็บน้ำเช่นเดียวกับเขื่อนชัยบุรี ตามรายงานข่าวระบุว่า บริษัทผู้รับสัมปทานได้ถอดบทเรียนจากการพัฒนาเขื่อนชัยบุรี ทำให้สามารถใช้เวลาในการก่อสร้างน้อยกว่าเขื่อนชัยบุรี สอง ปี เขื่อนมูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแห่งนี้ มีกำลังการผลิตติดตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ สามารถผลิตไฟฟ้าได้ หกพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ กิกะวัตต์ ต่อปี เป็นสัมปทานแบบ บี โอ ไอ ผู้ถือหุ้นประกอบด้วย บริษัท ซี เค Power จากประเทศไทย ถือหุ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บริษัท พี ที จำกัดผู้เดียวถือหุ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในนี้เป็นการถือหุ้นของรัฐบาลสปป.ลาวในสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทเปโตรเวียดนาม พาวเวอร์คอร์ปอเรชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ และบริษัทชอการช่างจากประเทศไทยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเขื่อนสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก สูง ห้าสิบจุดสองศูนย์ เมตร ยาว สองร้อยสิบแปดจุดสองห้า เมตร สันเขื่อนสูง สามร้อยสิบเจ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเล มีประตูระบายน้ำ หก แห่ง สามารถระบายน้ำได้ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที เพื่อควบคุมระดับน้ำไม่ให้เกิน สามร้อยสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล หรือเท่ากับระดับน้ำที่เคยขึ้นสูงสุดเมื่อฤดูฝนที่ผ่านมา มีประตูระบายตะกอน สาม แห่ง บริเวณตัวเขื่อนมีการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก ในการแล่นผ่านของเรือโดยสาร และเรือขนส่งสินค้า ขนาด ห้าร้อย ตัน โดยมีช่องทางผ่านของเรือหนึ่งช่อง ทางผ่านของปลาสองช่อง การก่อสร้างส่วนใหญ่อยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ประกอบด้วยอาคารระบายน้ำล้น อาคารระบายตะกอน โรงผลิตไฟฟ้า ช่องทางผ่านของเรือ ช่องทางผ่านของปลา ผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ก็เป็นนักลงทุนจากประเทศไทยสำหรับเขื่อนหลวงพระบางแห่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ